ร้อนกับเย็น เฮ้ย ไอศครีมน่ากินมากเลย ฉันรู้ว่าเธอขัดขืนไม่ได้ลองชิมดู ไม่มีอะไรดีไปมากกว่าพริกแล้ว อืมอร่อย แต่มันก็ยังเผ็ดไม่พออ่ะ ใส่พริกไทยเพิ่มสิ ชิว ชิว อุ้ยโอ้ยขอโทษที สาวๆคราวหน้าระวังมากกว่านี้หน่อยได้ไหม โอ้ยแข็งไปหมดแล้ว ถึงโรงหนังแล้ว เฮ้ย ไม่อนุญาตให้นำอาหารข้างนอกเข้ามานะครับ เอามานี่เลย จริงเหรอ เอาเอาไปซะ เฮ้ยมือฉันมันร้อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยด้วย เยี่ยมมากแซก เฮ้ยเต็มไปหมดเลย เยี่ยมมากแซก คุณทำอะไรลงไปเนี่ย หน่อยแน่ เปียกไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ต้องการระบายความร้อนอยู่แล้ว โอเค ทางโลกแล้วไปกันได้เลย โอ้ยหนาวหนาวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว เอ็มม่าเอาป๊อปคอร์นไปสิ โอ้ยฟันมันเจ็บลงหมดเลยอะไรเนี่ยแข็งจัง โอ้ย อะไรเนี่ยมันแข็งไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ไอ้ยา โอ้ยฉันไม่ได้กินป๊อปคอร์นนานมากแต่รสชาติมันรู้สึก แปลกแปลกแฮะมันเหมือนถ่านเลยอ่ะเออนั่นสิกินแล้วฉันว่ามันน่าจะมีอะไรผิดปกตินะ เอ้ยเดี๋ยวมันไหม้ไปหมดแล้ว โอ้ยมือเธอก็สกปรก เออโชคดีนะที่ฉันรู้ว่าต้องเช็ดที่ไหนได้ ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยหยุด หยุดทำอะไรเนี่ยต้องเจอกันหน่อยแล้วเฮ้ยร้อน ร้อน โอ้ย ไอ้ก็เย็นเย็น มาซีไม่ยอมหรอกอย่าเดี๋ยวโดนไปเลย เฮ้ย หยุด แซกและเอ็มแซกและเบลลี่ทำให้ฉันอารมณ์เสียไปหมดเลยเฮ้ย แอนดี้และเอ็มม่าก็ทำให้เราหงุดหงิด อืม นี่สำหรับเธอนะสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณนะเธอ ถึงเวลาเซอร์ไพรส์ของพวกเราแล้ว
โอ้ อืม
ดูเหมือนว่าเค้กนี้มันขาดอะไรไปนะ ใช่แล้วขาดเทียน เราก็จะไป จุดเทียนให้พวกเขากันตกแต่งให้พวกเขาด้วย เฮ้ย น่าจะชอบแน่นอน สวยจังไปเซอร์ไพรส์สิ เอมม่าจ๋า เฮ้ยเค้กนี้สำหรับฉันเหรอเนี่ย ฉันอยากจะอธิษฐานแล้วเป่าเทียน เฮ้ยทำไมไม่ดับล่ะ ลองใหม่สิ แอนดี้ช่วยฉันหน่อย โอเคมาทำด้วยกัน เอ้ยพวกเราแช่แข็งไปหมดแล้วโอ้ยดูเหมือนพวกเราจะเล็งเป้าผิดนะ ไอ้ยา เอมม่ารู้สึกอึดอัดจังฉันจะเป่าเทียนนะเทียนจะได้เย็นลงหน่อย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย สวยดีออก ฉันไม่คิดว่างั้นนะ ดูเหมือนว่าสาวๆจะมีปัญหาบางอย่างนะ งั้นดูเหมือนว่า เออเอาไงดีเพื่อน <laughs> ฉันจัดการให้แล้ว เบลล่าไม่ต้องงอนฉันมีอะไรที่ดีกว่าให้เธอ โอ้มันสวยมากเลย มันคือคริสตัลไฟ โอ้ สวยมากๆสวยมากเลยขอบคุณนะแซก อะไรกันเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอแซกให้อะไรเธอ อ๋อฉันก็มี คริสตัลน้ำแข็งเพียง ว้าวเธอน่ารักจังเลยแอนดี้ โอ้โอ้ ว้าวสวยสุดดูเหมือนของฉันจะดีกว่านะเธอ ของฉันดีกว่าฝันไปเถอะ รู้สึกหิวนิดนึงฮะโอ้พิซซ่า ฮ่าเอ็มม่า ปล่อยนะ อันนี้ของฉัน ปล่อยถ้าไม่ปล่อยฉันจะแช่แข็งสร้อยคอทั้งหมดของเธอ ไม่นะนี่มันสร้อยคออันโปรดของฉัน เฮ้ยตุ้มหูฉันก็กลายเป็นน้ำแข็งอะเนี่ย โดนเล่นงานกลับหน่อยเป็นไง เดี๋ยวจำไว้เลยนะ นี่แหละโคกยักษ์ เอมม่าหัวของเธอติดไฟ อะไรนะ ทำไปทำไมเนี่ยขอโทษนะฉันไม่มีทางเลือก โอ้ยขอโทษจริงๆอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอบคุณนะ นี่ สาวๆอยากผ่อนคลายไหม อืมบางอย่างหายไปถูกต้องมันคือ มันคือน้ำแข็ง การแช่ตัวในน้ำแข็งทำให้สดชื่นและมีชีวิตชีวามากขึ้นเลย อ่าสบายที่สุดเลย แต่เดี๋ยวกันนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมีไอ้น้ำขึ้นมาล่ะ เบลล่า มันจากไหนเนี่ย เอ๊ะสวัสดีจ้าขอโทษนะแต่ว่าฉันต้องมาต้มราเมงพวกนี้นะฉันเลยต้องการน้ำร้อนเยอะๆ เอมม่า คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนอกจากต้องชอบราเมง ในความคิดของฉันนะมันดูน่ากินมากๆแต่ต้องเติมซอสหน่อย ฉันจะต้องฉันจะกินมันทุกวันเลย อืมน่ากินสุดๆโอ้ยวันนี้อิ่มแน่นอนเลย นั่นมันแค่การก่อปัญหาต่างหากทำไมต้องเสียซอสลอยๆไปด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้จะไปสู่ระดับใหม่แล้ว คอมมานโดเอมม่า พร้อมทำตามคำสั่งทุกอย่าง เบลล่าเธอก็จะไม่พลาดเหมือนกันเหรอส่งสัญญาณโจมตีแซกหยิบโคล่ามา เธอจะไม่สามารถแซงหน้าพวกเราไปได้แน่นอน เอมม่าสู้ต่อไป ฮึบ ฮึบสู้ไม่ได้หรอกพวกนายน่ะ ตายฉันแล้ว ฮึบเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวไว้เลยนะพวกนี้ทีมสีแดงนั้นเกือบจะสร้างกำแพงเสร็จแล้ว ใช่เหลืออีกไม่กี่กล่องเบลล่าหยิบกล่องกระป๋องหยิบกระป๋องสุดท้ายมา เฮ้ย ทีมสีแดงทำคะแนนได้สูงกว่า โจมตีสิ เฮ้ยเธอเล่นสกปรก เอาเลย โคล่าของเธอจะกลายเป็นน้ำแข็งดีขึ้นเยอะ อุ้ยหนาวหนาวแข็งไปหมดแล้วพวกโคพวกนี้เนี่ย แต่เอมม่าคุณคิดมาหมดแล้วถึงมือพวกนี้จะช่วยกันลอยไหม อืมโดนแน่นอน เฮ้ย ฮะ อะไรกันเนี่ย เบลล่าพวกมันฉลาดกว่าเรา ไม่เป็นไร เพราะเราจะกินมันให้หมด แม้ว่าใช้มือเปล่าก็ตามเอาโคโคล่าแข็งแข็งแล้วฉันฉันดึงออกมาไม่ได้ แซก เอ้ยเอ้ยโอ้ยแซกคุณทำอะไรลงไปเนี่ย เอ้ยขอโทษด้วยโอ้ยโอ้ย เออขอโทษแฟนๆฉันด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยพ้นนายเลย โอ้เจ๋งมาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่จูดี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ฉันก็คงไม่พอใจเหมือนกันถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอ แต่ออสตินนั้นมีความสุขที่สุดเลย อย่างน้อยก็มีคนโชคดีแต่เดี๋ยวก่อน คนที่โชคดีจริงๆคือเจล เฮ้ยการดีใจความโชคร้ายของคนอื่นนี่ไม่ดีเลยนะ จูดี้เริ่มเลย แม้แต่ลูกอมเม็ดหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ลูกอมขนาดเล็กแต่อร่อยที่สุดเลยจูดี้ลองกินดูสิ โอ้จูดี้ดูเหมือนว่าความแม่นยำจะไม่ใช่ทักษะที่ดีที่สุดของเธอ ไม่เป็นไรลองอีกครั้ง บางทีอาจจะถึงเวลาที่จะลองกิน เอ็ม เอ็ม ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดดีกว่าไหมอ่ะ ไม่เหรอ
Here we go.
โอเคยังไงก็ได้ ว้าวเธอโยนไม่ได้สูงจริงๆเกิดอะไรขึ้นไหมล่ะเห็นไหมล่ะฉันบอกเธอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกันนะเธอรับมันได้กลางอากาศเหรอเนี่ยเจ๋งมากมันผู้รักษาประตูชัด ขอให้เพื่อนเพนนะ ออสตินถึงตานายแล้ว
Here we go.
ออสตินลงมือทำงานหนักอย่างกระตือรือร้น แต่บางทีความกระตือรือร้นอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ แม้แต่ว่ากล่องเหล็กนั้นก็ยังไม่ทำให้เขากลัว เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมีอะไรข้างใน ฮะค็อกเทล เอ็ม แอนด์ เอ็ม
Cool.
ออสตินพูดตามตรงนายคงไม่ได้คิดใช่ไหมล่ะ ว้าวนายนั่งอยู่ทำไมล่ะลองกินเลย ฉันต้องแต่ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงออสตินบอกเราเร็วๆนี้แน่ ภารกิจนี้นั้นเหมาะกับคนใจแข็งเขาจัดการได้แน่นอนและออสตินจำวัยเด็กของนายได้ไหม โอ้อร่อยที่สุดเลย
Wow!
สุดยอด นายไม่อยากจะแบ่งให้สาวๆเลยเหรอ ไม่เหรอโอ้ยพวกเธอจำสิ่งนี้ไปแน่ เดี๋ยวอย่าบอกว่าไม่ได้เตือนนะนั่นไงบอกไปแล้ว คิดถึงพฤติกรรมของนายไปซะ คราวหน้านายต้องแบ่งปันอะไรนะเอามันหมดแล้วเหรอ ฮะ มันหมดจริงๆ เจลหยุดได้แล้วเตรียมตัวสำหรับ challenge ต่อไป ดูเหมือนว่าจิลพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วแต่เธอกำลังทำอย่างระมัดระวัง มันก็น่าชื่นชมนะ อ่ะเปิดได้แล้ว ว้าว น่าทึ่งจริงๆมันมีเต็มไปหมดเลย มีเพียงพอสำหรับทุกคนพวกเธอลุยเลย พวกเขากินกันอย่างอร่อยอร่อย พวกเขาน่าจะเชิญฉันไปหน่อยนะ ดูอร่อยมาก จริงๆ เอาเบื่อเหรอพวกเธอ นี่คือลูกอมเพนกวินพอร์โลที่เธอชอบ จูดี้ได้ลูกอมที่ชิ้นเล็กที่สุดไปอีกแล้ว
Okay.
เออพูดถึงความโชคร้าย เจลนั้นมีความสุขเหมือนเด็กเลยแต่มันเทียบไม่ได้กับของความสุขของออสติน เขาได้ลูกอมที่ชิ้นใหญ่ที่สุด เจลไม่ต้องกังวลหรอกนะคราวนี้เธอได้น้อยครั้งหน้าเธอได้โชคดีแน่นอน เธอคงจะต้องเริ่มใหม่ขึ้นอีกครั้ง เอาเลย พอร์โลตัวจริง สวยและอร่อย สิ่งที่เธอต้องการ ลองนึกดูสิว่าเด็กผู้ชายผู้หญิงกี่คนที่ฝันถึงอันนี้ ว้าวจูดี้ตัดสินใจว่าจะกินลูกอมทั้งแท่ง ระวังหน่อยจูดี้อย่าลืมมาให้ล่ะเธอกินมันไม่ได้ จูดี้ต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน และออสตินก็รีบเข้ามาช่วยเหลือ จูดี้โปรดพยายามอย่าหลงเริงเกินไปในอนาคต มันไม่ดีต่อสุขภาพของเธอ ว่าเจลเธอเป็นคนต่อไป และอมยิ้มของเธอนั้นใหญ่กว่าของจูดี้มากๆและอร่อยกว่าแน่นอน อย่าทำผิดซ้ำอีกล่ะแค่นี้ เจลเริ่มอย่างกระตือรือร้น และออสตินกับจูดี้ก็ได้แค่อิจฉาเท่านั้น เจลนั้นไม่คิดที่จะแบ่งกับคนอื่นมันยากมากที่จะแยกจากขนมชิ้นนี้ ว้าวเจล เธอเพิ่งกลืนมันทั้งหมดทั้งแท่งเหรอเนี่ยโอ้ยเป็นไปได้ด้วยเหรอ เราควรที่จะลองทริคของเจลมันบ้างนะ เอาถึงเวลาของออสตินแล้วอมยิ้มของเขาใหญ่มาก โอ้ยมันใหญ่อะไรกันได้ขนาดนั้นล่ะ ในปกติแล้วเนี่ยการกินทั้งหมดมันคงจะต้องใช้เวลานานมากแต่นี่มันคือ challenge เอาละออสตินลงมือทำเลยมันยังน่าสนใจมากเลย สาวๆอย่าสิ้นหวังนะ เดี๋ยวนะมันดูเหมือนมันจะติด จูดี้ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะช่วยเพื่อนเธอเสมอ <laughs> ระวังอย่าฉีกลิ้นของจอสตินล่ะเธอจะช่วยแต่ต้องเอาไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออสตินนะโอเคไหม เขาไม่เป็นไรหรอกเขาแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมสาวถึงหัวเราะ ดูในกระจกสิ ออสตินสาวตื่นเต้นกับการแต่งหน้าของนาย พวกเธอน่ะอยากเรียนการแต่งหน้ากับนายเลยไม่ต้องตะโกนหรอกหรอกเดี๋ยวก็เชนอีกอย่างนึงมันก็เหมาะกับนายด้วยนะ ว้าวฮับบ้าบ้าบ้าเป็นทั้งขนมและลูกโป่งที่สนุกที่สุด คุณไม่สามารถทำลูกโป่งขนาดใหญ่ด้วยหมากฝรั่งชิ้นเล็กๆด้วยใช่ไหมล่ะ ว้าวออสตินตอนนี้มีนายมีชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ รอบก่อนเจลมีชิ้นที่ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่คิดมาก่อนเลย อย่าอิจฉาสิจูดี้เริ่มเลย ไม่เป็นไรนะของเธอเล็กแต่ไม่เป็นไรรสชาติไม่เปลี่ยนไปหรอก ฉันจะพูดประโยคโปรดของฉันซ้ำอีกครั้งมันดีกว่าที่ไม่มีอะไร ดูสิว่ามันยืดได้ยาวแค่ไหน บ้าบ้าบ้านั้นสุดยอดไปเลย ว้าวดูเหมือนว่าจูดี้จะมีไอเดียในการกินทั้งม้วนอย่างรวดเร็วนะเนี่ย น่าสนใจจริงๆที่จะได้เห็น ดูและเรียนรู้ มีม้วนเดียวแต่ชิ้นเล็กๆมากๆเลย ใช่แล้วเร็วกว่าจริงๆเออเธอดูเหมือนปลาหมึกเลย ดูเหมือนว่าอาสตินก็อยากจะลองอันนี้เหมือนกันแฮะ ในคราวนี้จูดี้ตัดสินใจที่จะเลิก ออสตินนายไม่ควรจะอารมณ์เสียนะจำไว้ด้วย จูดี้เองก็พร้อมที่จะเป่าลูกโป่งขนาดใหญ่ อุ้ยมันไม่ได้ผล โอ้ทำอะไรได้ล่ะ challenge คือ challenge ออสตินดีใจมากๆและพบกับวิธีจัดการกับหมากฝรั่งที่เร็วกว่า เขาต้องใช้กรรไกรแน่ๆสะดวกกว่าเยอะเลย และมันก็สวยจริงๆ ถ้าหมากฝรั่งมันไม่หมดก็คงดีสิ เป็นไงล่ะมันดูดีที่สุดเลย โอเคลองวิธีนี้ดูไหมล่ะ ฉันพนันได้ว่ารสชาติมันอร่อยกว่านี้อีก ออสตินนายที่สุดยอดจริงๆตอนนี้เราคาดหวังว่านายจะได้ลูกโป่งขนาดใหญ่ ใช่แล้วมันออกมาค่อนข้างที่จะดีเลย ดูเหมือนว่าเขาลืมที่จะแบ่งหมากฝรั่งแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะมอบลูกโป่งนี้ให้จูดี้ แน่นอนว่ามันขยะแขยงแต่ก็ต้องอดทนไว้นะมีคนบอกว่าอย่าเอาของขวัญไปคาบในปาก
P U.
แต่จูดี้ไม่เอาอ่ะจูดี้ตัดสินใจทิ้งไป แต่ตอนนี้เป็นตาของจิวแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่าเธอจัดการหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง ดูสิว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย โอ้เธอตัดสินใจที่ใช้กรรไกรนี่นะ ว้าวนั่นมันกรรไกรที่ใหญ่จริงๆเจียวเขียวได้น่ากินมาก ดูเหมือนว่ามันไม่เคยพอสำหรับเธอเลย ด้วยอัตราเร็วขนาดนี้ แม้แต่ว่าชิ้นขนาดใหญ่ขนาดนี้มันก็คงจะหายไปในสามนาที มีบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ใช่แล้วจิลกำลังที่จะเตรียมพร้อมที่จะเป่าหมากฝรั่ง มันกำลังจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแน่นอน โอ้ไม่นะไม่ระวัง โอ้ตอนนี้จิลกำลังติดอยู่ในลูกโป่งของเขาเอง ตอนนี้เธอก็คงจะต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน พวกเธอกำลังทำอะไรเนี่ย นี่มันเป็นเพื่อนภาษาอะไรกันเนี่ย เอ้ยพอได้แล้วมั้ง ว้าว challenge นี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ พิซซ่านี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการ challenge ที่ยิ่งใหญ่มาก ทุกคนเริ่มพิซซ่าพิสูจน์มานับน้อยครั้ง
Oh no!
ในรอบนี้ออสตินเป็นฝ่ายเสียเปรียบนั่นไม่ใช่พิซซ่านั่นเป็นอะไรไม่รู้ เอาไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เริ่มได้เลย นายสามารถกินชิ้นเล็กๆนี้ได้ทั้งชิ้นเลย ว้าวนายโยนมันได้สูงขนาดนั้นเลยเนี่ยนะ โอ้ยแต่ว่าเล็งผิด อย่างน้อยก็ทำให้คนอื่นหัวเราะได้ เอาล่ะไม่ต้องเล่นตลกต่อไปกินมันซะ ตรงกลางของพิซซ่าเนี่ยอร่อยมาก แต่ไม่ค่อยมีคนชอบขอบของพิซซ่าเท่าไหร่อย่าอารมณ์เสียออสตินแต่นายก็โชคดี ตอนนี้คราวของจูดี้แล้ว กินให้เร็วเข้าก่อนที่พิซซ่ามันจะเย็น แล้วกลิ่นอะไรเนี่ย พยายามอย่าให้เลอะเธอนะ โอ้ไอเดียดีมากทำได้ดีมาก จูดี้เธอเป็นขุนนางตัวจริงเลย เธอเคยดูการ์ตูนเกี่ยวกับเจ้าหญิงและตัดสินใจทำตาม เป็นไงล่ะ โอเคเปล่า โอ้แต่ว่ามันก็กินได้ไม่ค่อยนานนะฮะพิซซ่าที่อร่อยที่สุดและชุ่มฉ่ำอย่างนี้จะทำให้ใครก็ตามเสียสติไปหมด ฉันนึกภาพไม่ออกเลยมันจะอร่อยแค่ไหนสำหรับเธอ หยิบกินมันอย่างอร่อยอร่อย ออสตินอย่าดูเหมือนหมาที่กำลังหิวสิ ไม่มีใครอยากจะแบ่งให้นายหรอก ถ้าพิซซ่าหมดแล้วเหรอว้าวเร็วมาก ดาวนี้ตาของเจล ช่างเป็นอะไรที่น่ากินจริงๆชีสสไลด์สลามี่แป้งกรอบๆเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เจลเธอมีชิ้นใหญ่ขนาดนั้นแบ่งให้เพื่อนบ้างสิเปล่า challenge นี้มันสำหรับคนเห็นแก่ตัว เจลเธอไม่กลัวที่โดนคนอื่นแก้แค้นเหรอ นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้น เราไป ว้าวระเบิดจริงๆด้วย นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการพอดีออสตินกับจูดี้นั้นสามารถเพลิดเพลินเสพพิซซ่าได้ขณะที่เจลคงต้องใช้เวลาฟื้นตัวอีกนาน